สวัสดีนะครับทุกคน คลิปนี้จะพาทุกคนมาอุทยานแพะเมืองผีนะครับ อยู่จังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวตามผมไปครับ นี่ก็เป็นประตูทางเข้านะครับ ถึงละแพะเมืองผีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ประตูทางเข้าไปด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอกเอ่อ ประวัตินะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอุทยานที่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับทุกคน เนี่ยนี่ก็จะเป็นที่เขาถ่ายรูปไว้นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะของ อุทยานแพะเมืองผีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายที่หน้าประตูเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันครับทุกคน ว่าของจริงเป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวตามกันไปครับทุกคน ตามผมไปครับทุกคน วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในครับทุกคน นี่นะครับบริเวณด้านหน้านี้ก็ถึงแล้วนะครับ ที่เขาเรียกว่า ก็จะเป็นลักษณะเสาดินแพะเมืองผีนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ เดี๋ยวผมใส่หมวกก่อนร้อนครับ อากาศร้อนครับ ค่อนข้างร้อนครับวันนี้ โอ้นี่นะครับทุกคนนี่ ด้านหน้าผมนี่นะครับนี่ครับ ด้านซ้ายนี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวผมอ่านประวัติให้ฟังนะครับ ประวัติของ การเกิดแพะเมืองผีนะครับ เขาบอกว่าสองล้านปี มีการเกิดของเสาดินเกิดจากกรวดหินดินทรายเกาะจับตัวกันนะครับ อันนี้เป็นประวัตินะครับ ยังไม่แน่นแข็งเต็มที่นะครับ ประกอบด้วยชั้นหินและชั้นทรายสลับกัน มันจะมันจะเกิดการผุพังไม่เท่ากัน อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับ ก็จะทำให้เป็นเกิดเป็นแท่งเป็นหย่อมมีรูปร่างแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัตินะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวพาลงไปดูด้านล่างนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูนะครับนู่นนะครับ ทุกคนนู่นด้านหน้าผมนี่นะครับ ก็จะเป็นเสาเสาดินแบบนี้นะครับ เออก็แปลกดีนะครับทุกคน ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสร้างขึ้นมา แปลกดีนะครับ นี่นี่นี่ทุกคนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นเสาดินประมาณนี้ครับ อยากให้ทุกคนดูไกลๆนะครับเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นู่นครับด้านขวาผมนี่ก็มีตลอดแนวเลยนะครับนู่นๆให้ทุกคนดูนะครับเนี่ย มีตลอดแนวแล้วครับเนี่ย เกิดจากธรรมชาตินะครับ สวยงามดีครับสวยงาม เดี๋ยวผมพาเดินดูข้างในอีกนะครับนี่ด้านขวาผมนี่ครับตลอดแนวเลยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สวยงามตามธรรมชาตินะครับธรรมชาติสร้างขึ้นมาครับ นี่นะครับทุกคน นี่ด้านในก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ธรรมชาตินะครับ เขาเรียกว่า อุทยานแพะเมืองผีนะครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศ ของตรงนี้นะครับอุทยานนะครับ สวยงามตามธรรมชาตินะครับทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ สวยครับสวยงามตามธรรมชาติครับ จุดนี้จะเป็นจุดชมวิวด้านบนนะครับ ผมพาทุกคนเดินขึ้นมาครับโอ้เหนื่อยครับ ให้เดินขึ้นมาหน่อยเดียวหอบเลยเนี่ย จุดบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นจุด ชม วิวนะครับ นี่นี่นี่เขาเรียกว่าผาพอเล่ผาพอแล่นะครับตรงนี้ครับทุกคน จุดนี้นะครับ เป็นจุดชมวิวด้านบนนะครับทุกคน มองเห็นทิวทัศน์ข้างล่างครับ อันนี้เขาเรียกว่าผาพอแล่นะครับนี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมุมด้านบนนะครับเนี่ยให้ทุกคนได้ดู ให้ดูมุมบริเวณด้านบนมุมสูงนะครับทุกคน โอ้ สวยครับสวยครับ สวยตามธรรมชาติครับทุกคน โอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ให้ชมคร่าวๆนะครับ อุทยานแพะเมืองผีนะครับจังหวัดแพร่ครับทุกคน อากาศค่อนข้างร้อนครับ สำหรับวันนี้ คงต้องไปก่อนแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ผมจะพาไปที่ไหนคอยติดตามนะครับทุกคน สำหรับวันนี้โชคดีครับทุกคน